ลุยไปข้างหน้าไม่ใช่ขาแต่เป็นใจ สวัสดีค่ะ มาเจอคุณจูนอีกแล้วค่ะ คุณจูนฟอร์ดปทุม คุณจูนผู้การสายเปย์คุณจูนฟอร์ดออโต้แกลลี่ประทุมธานีเรียกอะไรก็ได้ค่ะ แต่ซื้อรถซื้อกับคุณจูนเถอะเพราะเราแถมเยอะแถมจุกๆแถมไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมดูแลหลังการขายตลอดอายุการใช้งานของรถที่ท่านรักกันเลย วันนี้พามาชม ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส กระบะ สี่ ประตูที่ราคาถูกมาก ราคาเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่อยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร วันนี้พาไปชมกันกับรถแค่แต่ง ชุด Raptor นะคะ แล้วก็ล้อขอบ ยี่สิบ ก็สวยแล้วนะคะ ไปชมกันเลย ด้านหน้าประทะสายตาคือ F O R D Ford นะคะ ฟอนต์ Raptor สีดำด้านดุๆแบบนี้เลย พร้อมไฟ mini light ให้ สาม ดวงนะคะ โซนด้านล่างเราเปลี่ยนชิ้นงานออกมานะคะ แล้วใส่เข้าไปใหม่ เป็นชุด Raptor ดี เอ็น เอ Raptor กันเลยนะคะ ตัวนี้ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วจากโรงงานค่ะ มีไฟ C-clamp ให้ด้วยตัวนี้นะ ถ้าเป็น ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส ติดครอบไฟหน้าให้ด้านข้างนะคะ ติดคิ้วล้อทรง Raptor ให้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย คิ้วล้อนะคะ เนียนเสมือนว่าเป็นชิ้นงานเดียวกันเลยนะคะ เนียนมากๆ ส่วนล้อตัวนี้นะคะ เราใส่ล้อ ขอบ ยี่สิบ ให้ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ พร้อมกับลาย สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็ request มาได้อยากได้แบบไหนนะคะ ฟิล์มเราติดให้เป็นฟิล์มเซรามิก รอบคันกันสาดติดให้ตัวแก้มข้างตัวนี้นะคะ ก็คือ มีไฟ สำหรับไฟเลี้ยวตัวนี้นะคะทำให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ติด ครอบมือจับ เบ้ามือจับนะคะ แล้วก็ roll bar Outlander หกขา แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ติดข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล เอส ก็สามารถเหยียบขึ้นข้างได้ พิเศษสุดๆ เราติด ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี แบบทรง Raptor ให้เลยนะคะ แล้วก็ติดครอบไฟท้ายเพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถ ครอบท้าย กระบะ F O R D Ford นะคะ แล้วก็มีตัวนี้มีกล้องเพื่อเพิ่มเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ อะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ นูนขึ้นมา กันชนท้ายเป็นแบบเดิม ของตัวรถนั่นเองนะคะ รวมๆแล้วแต่งแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ ลองไปชมภายในกันเล็กน้อยนะคะ ภายในพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้เจ้าเดียวในประเทศไทยก็คือ Ford Ranger เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็กุญแจเป็นกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะคะ ให้เลยนะคะ แล้วก็ตัวจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว นะคะ จอหลังพวงมาลัยก็ แปด นิ้วนะคะ ตัว พวงมาลัยผ่อนแรงแล้วตัวนั้นยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มีเสถียรภาพการทรงตัวลื่นไถลนะคะ ตัวนี้รวมๆแล้วครบๆจบๆ ก็ราคาเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจก็สามารถทักทายคุณจูนมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ ตองแปด ห้าเก้าเจ็ด ตองสาม หรือแอปสีเขียว ฟอร์ดปทุมค่ะ F O R D Ford ประทุม P A T H U M แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รถโครงการ